กับสบายดีป่าลุงสบายดี เอฟ ซี ที่หักแพงสุขุสุคนสมองสุบอนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องด้าอุ๊ยขอโทษขออภัยพี่น้อง ช่องน้องเดือน ทั้งสองน้องเดือนน้องด้าเนาะฝากเข้าไปติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เนาะ มื้อนี้ก็กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย มีเมนูแกงหอย ป่นแมงแคงจิกแล้วก็ขัวแมงแคงจิกพี่น้องเอ้ยไปหามื้อนี้ก็ได้บ่หลายปานใดเนาะ
กินลูกอ่ะ นี่กัดกินรถนี่กัดกินรถ
แล้วก็แบ่งให้พ่อใหญ่จ้อยเพิ่นมาขัวนำแน่
สบายดีพี่น้องกินข้าวแรงกันแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
พูดลูกก็ได้
ดีสิ
มากินแซ่บๆนำกันพี่น้องน้องน้องดาก็กำลังเมาหมักน้ำ
อ่านั่งนั่งพี่น้องเอ้ยเอาอันขาพอดีจางจ้ะ
เบิ่ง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 
เกิน
อืม เอาขาพอดีซบเขา ถ้าโตกเลยพี่น้องเอ้ย มันแข้งจิก
หอนบ่
อืมใช่แบบนี้แหละ
สบายดีป่ะลุง
อืม
หอนบ่ลูกเป้าเป้าเป้า
หมักน้ำปลามวยเอามาแต่บันดอนพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปบ้านเพิ่น
เอี้ยมันก็ตกมา
อืม
อืมป่นมันแข็ง อืมป่นมือได้แสบมือน่ะ
อืมคือเข้มใช่ปะ
นี่ก็เป็นน้ำ
ยังนะ แกงหอยนะ
มันอัดอยู่บ่เนาะ อืมเสียง
พ่อใหญ่ จะอ่านประตูให้เฮาอยู่พ่อ
อันโย
มากินข้าว
เอาแม่
เอาไง
ป่นมันแข็งคือกันเฮากะ
อืม
อืมลูกลูกเบิ่งเบิ่ง
เขาโตขึ้นบ่ได้บ่ได้เนาะ
เย็น
เอาเจ้าคนแม่
ยกเอา
เฮาบ่อยากกินข้าว เหนียว เดี๋ยวเขาเย็นบ่ได้มาเพราะมันอุ่นเขาเย็นอยู่เหนียว ให้เขาตั้งมี
ห่อนกระเป๋าสิลูก ให้เป่านะ
วนน้ำหมักน้ำพี่น้องเอ้ย ลูกอะไร
กินอยู่ยังเป่า มากินข้าวแลงแซ่บๆน้ำกันปลาลุง อืม
อืม
เริ่มจะไปดีกับลุง
เอาสบายดีปลาลุง
ห้อยห้อยห้อยสิบกินใช่เนาะ
จะไปที่ป่าลุงหมาที่ดำสามน้องเดือนไหนดอกขอบอกคือ เออจะไปเอาหมาจิ้มแถวมาจิ้มจิ้มหอย
อืม ไม่นั่นแหละมาจีบลูก
ฝากช่องน้อง
ซองบ่
อืมเอาหนึ่ง
อันหนึ่ง
อืมโหเอาเซ็ตเซ็ตฟังเลย
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดลูก อย่าเฮ็ดลูกละ
อย่าให้ลูกอย่าให้
อย่าเฮ็ดของพ่อลูกอย่าเฮ็ดของพ่อ มามาบังป่าลูกอีกอ่ะป่าลูกคือเบิ่งอาหาร
อืมสมัครกับแม่
โอ้สมัคร
เอาเอา
มาลูกมากินไป น้องด่าเอ้ย
กินอะไรแม่ปุ้ยไป เป็นบักน้ำทางไหนล่ะ เป็นในบักน้ำ
แกงแกงเข้มเนาะ
แกงเอง
แม่
เจ๊แม่เฮ็ดดื้อเอ้ยมากินได้บ่
จูบให้แน่
กินกินลูกอ่ะ
จูบ
กินกิน
กับชีเอเออ เจ้าเอาไป
เอาลูกอ่ะ
อืม
ควร
มึงก็อาบอะไร
เจ๊กลับมาแล้ว
อืมกินข้าวเอาไปโลดลูก
โอ้ย มึงก็อาบ
เอาไปโลดไปโลด
เนี่ยเนี่ย กินแล้วบังดูห่ะ
หายเด้อ เช็ดเช็ด
กินมุมบัดเด้อ
มา
นี่เป็นยังจำได้เดียวน่ะ
เช็ดกินบ่ได้
เย็นน่ะกินเผ็ดโลด เนาะ
อือ
กินบ่นี่
กินเผ็ดไว้ก็ฮ้อนใน
แม่กินเบิร์ดบ่เนี่ย
อ้วนอยู่เนาะ
เอาไปมาเลยไปทุกของไป
แล้วก็ห้อยปลามวยอาม่าพี่น้องเลย
ขอบใจเด้อ
เป็นแบ่งให้
นับแม่
หนูไปกินเอง
ไอ้
อืม
อาม่าแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่เห็นไหมไหม
ไปนั่งข้างคุณไปนั่งได้ไปนั่งข้างคุณไป อืม โอ้ย กินมันดิ
มามาพี่มาพี่แม่จูบให้แล้วนี่
ไปเบิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยลูก
เจอน่ะ
เอาไว้แม่จูบให้แล้วนี่
วุ่นวายพี่น้องเลย กินแบบวุ่นวาย
อย่าไปจับนะ
มาแม่แม่จูบมาแล้ว
มาลูก
นี่
พี่พี่พี่มาพี่
อืม
อย่างอย่างอย่าง
อืม จับ เอามา กินกินยังยัง จะกินดูใจ
แกงกับอึดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเวลาเวลาหนึ่งเนาะ
กูบ่ได้กินเด้อ
แม่น
ว่านี่ได้จนเต็มจาน
กูบ่กินเด้อ ไม่ได้อ่านให้กูกิน
เมื่อนี้ย่างกับไปบ่เฮิงไปข้าวเดียว
โอเค
เฮ็ดบ่ลูกไปแม่เอาให้มา
เป็นน้ำอยากกินข้าวแห้งว่าพอดีบัดว่ากินบัดเค็ม แกงหอย
แกงเองเค็มเอง
หอยกับหอยไส้พี่น้อง
แก้แม่
ว่ามันจะคล้ายหอยอันหอยขมแต่ว่า มันสิปูกว่า ก่อนมันจะแรงเนาะ
อืม อันนั้นมันกินแป้งเผ็ด
ยาคนก็ยากยาก มันแพง
อุ๊ยอันนั้นมาเลยเอาจอกมานั่งลูก
จะหาจอบมาลูกล่ะ
เอาลูกกิน
พี่พี่จอบไป นี่ นี่นี่ได้แล้วจอบนี่ นี่เอาไว้ตัวนั้น เอาตัวนั้นบ่ อืม อืมเอาหนึ่งน้ำพอเย็นเลย
เอาแมวให้อยู่มั้ย
อืม
มันบอกสอนไปไหนหรอก
แซ่บสุดๆก็คือป่นแมงแคง เมื่อแล้วก็แซ่บเนาะ
น้องเดือนเหนื่อยไหม
แสบโตมาเลยเนาะ
แสบหอยเหนื่อยไรบ่ได้กินข้าวอะไรบ่ได้มาบ่ได้บ่สบาย
จงไว้เมื่อคืนนี่พี่น้องไว้สิไว้กินตอนเช้า
จงอีกเรื่องหนึ่งก่อน
น้องเดือนนอนบ่รับ ถึงมากินจนเกลี้ยง
ไป ไปก็ไปเบิ่งหมอลำ
น้องเดือนยังไม่ได้อาบน้ำอยู่ หน้ากระเดือมปั้นมะกอก
กอก มากอก
ยังลูกเลย
กอกกอก
ไม่ยังว่าของน้องเดือน
เช็ดแมงพี่น้องเอ้ยแมงแข้ง เหลือสองสามโต แสบแห้ง กำไรบหลายแน่มื้อนี่พี่น้องเอ้ย กินยำได้แซ่บน้ำหนักเนาะ
แม่น เราไปกินมาลูกกัน
มื้อหน้าพอกันใหม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ลาแล้วเนาะ